เรียนท่านที่เคารพและมิสายทุกท่านครับผมพลตรีดรอนุชาติบุญนาควันนี้เป็นวันพระสัสบ,บดีที่26ทธันวาคม2567ครับปีงูเล็กกำลังจะผ่านไปปีงูใหญ่กำลังจะเดินทางมาถึงอย่างไรก็ตามผมอยากจะกล่าวขอให้ท่านได้มีความตระหนัก เรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในปีงูใหญ่นะครับวันนี้ผมก็มาร่วมกับงานเลี้ยงฉลองปีใหม่ที่มหาวิทยาลายัยช่วงกลางวันเนี่ยเขาก็จะมีการเลี้ยงอาหารโดยท่านอธิกรรารบดีก็ได้ดำเนินการอย่างนี้เป็นการบำรุงขวัญกำลังใจอาจารย์และพนักงานเป็นประจำทุกปีแต่ว่าเมื่อกี้นี้ผมว่าตรวจดูราคาทองคา ผมก็คิดว่าผมจะต้องรีบซื้อ,อทองจะดีกว่าคงจะไม่กินอาหารกลางวันกับทางมหาวิทยาลัยผมไปหากินแถวเยาวราชเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าความไม่แน่นอนทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีแนวโน้มที่จะเลวร้ายลงไปในปีหน้าเนี่ยมันมีสิ่งบอกเหตุปรากฏขึ้นมาหลายเดือนแล้วจากการเลิกจ้างพนักงานตามโรงงานต่างๆกิจการใหญ่ๆ ปิดการดำเนินงานหลายท่านก็คงจะผ่านตาแต่จะมีสักกี่ท่านครับสำเนีกว่านี่คือสิ่งบอกเขตหรือลางเลวร้ายของเศรษฐกิจไทยและเมื่อการจ้างงานมันลดลงผู้คนไม่มีงานทำคนที่ตกงานเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะไปหางานได้หรือว่าอาจจะได้รายรายได้ต่ำระดับแต่อีกส่วนหนึ่งซึ่งผมแน่ใจว่ามีจำนวนมากก็ต้องไปประกอบอาชีพ เป็นโจรผู้ร้ายลักวิ่งชิงปล้นยาเสพติดเนี่ยมันเฟื่องฟูมาตั้งแต่รัฐบาลอายุงแล้วปัจจุบันนี้ก็จะเลวร้ายมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่มีรัฐบาลชั่วประเทศชาติเสื่อมโทรมไปทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมชีวิยาด้านการอาหารด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีพลังงานและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันแสดงเจตนาอย่างชัดเจน ที่จะทุจริตช่อราดบังหลวงเอาเงินสำรองของประเทศซึ่งมีอยู่ถึงสามล้านล้านด้วยความโลภโมโทสันตามสันดาณหมาเห็นขี้ก็ต้องอยากกินเป็นธรรมดาเงินทุนสำรองเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการจะต้องเก็บรักษาไว้ไม่สามารถนำไปใช้อย่างอื่นได้เพราะว่ามันเป็นการยืนยันค่าเงินบาทตราบใดก็ตาม ที่มีทุนสำรองเท่ากับปริมาณมูลค่าของเงินที่เราพิมพ์ออกมาใช้เงินบาทนั้นก็จะมีมูลค่าได้รับการยอมรับเทียบเท่ากับทองคําหรือว่าทรัพย์สินมีค่าต่างๆที่เราทําการสํารองเอาไว้ผู้คนก็จะเชื่อถือเงินบาทแต่เมื่อไอ้กังฉินต้องการจะแฮปเงินทุนสํารองไปเข้ากระเป๋าของพวกมันและคีค่าของมันโดยการส่งไอ้คนชั่ว มาเป็นประธานกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อหวังทุนสำรองก้อนนี้ถ้าหากมันสามารถกระทำได้เอาเงินไปไม่มีอะไรมาทดแทนก็เกิดศูญยากาศเงินบาทก็ไม่มีค่าเท่ากับบาท1บาทก็ไม่เท่า1บาท10บ,บาทก็ไม่เท่า1นึบ,บาทเพราะว่ามันไม่มีอะไรรองรับความเชื่อมั่นในเงินบาทไทยก็จะหายไปไม่ชิบหายได้อย่างไรครับ คนผู้นี้มันทําได้เพราะมันเกิดมาเพื่อช่อราดบังหลวงโดยเฉพาะและมันตั้งใจพยายามกระทําอย่างสุดความสามารถโดยมันก็ประกาศเจตนามาแล้วดังนั้นค่าเงินบาทเนี่ยเราจะไว้วางใจไม่ได้แต่ทําไมผมคิดจะไปซื้อทองคําเพราะทองคำเนี่ยมันมีค่าในตัวเองทองคําเป็นทรัพย์สินมีค่าที่เขาใช้แลกเปลี่ยนมานับหมื่นปีแล้วและยังต้องมีค่าต่อไป เงินบาทมันจะมีค่าตราบใดก็ตามที่มีทองคําเป็นทุนสํารองอยู่แต่ถ้าทองคําไม่มีทุนสํารองเงินบาทของไทยมันก็คือกระดาษพิมพ์หมึกธรรมดาธรรมดาซึ่งไม่มีใครปรารถนาอยากจะเข้าใจท่านดูมูลค่าเงินจัดเงินจัดของพม่าไม่มีใครอยากได้อัตราการแลกเปลี่ยนที่ทางรัฐบาลพม่าบังคับก็อัตราหนึง่งอัตรา,ตราแลกเปลี่ยนตามความเป็นจริงในตลาดมืดก็อีกราคาหนึง่ง ท่านใดที่เคยไปเที่ยวพม่าก,ก็คงจะทราบดีถ้าท่านเอาเงินบาทไทยไปแลกเงินจา้าดในธนาคารพรมา่าท่านได้มากระจิตเดียวเพราะว่ารัฐบาลเขาบังคับอัตราแลกเปลี่ยนแต่ถ้าท่านเอาเงินบาทของนัานไปแลกกับไกด์นาเที่ยวที่เป็นคนพมา่าท่านจะได้มาเบะเหเลยเพราะว่ามูลค่าจริงๆมันต่ําแสนต่ําเงินบาทของเราก็จะเป็นอย่างนั้นครับแต่ทองคําก็ไม่ใช่เพราะทองคํามันมีค่าในตัวเองไง,งครับวันนี้ผมจิงย้อมสละอาหารกลางวัน เดี๋ยวอาดคลิปนี้เสร็จแล้วผมก็จะไปธนาคารไปเบิกเงินแล้วก็เดินทางไปซื้อทองคำที่เยาวราชตามความสามารถของผมที่มีอยู่ไม่มากนักแต่อะไรก็ตามแหละมันต้องมั่นใจได้มากกว่าเงินบาทแน่นอนที่พูดเนี่ยเป็นความตั้งใจของผมผมไม่มาชี้นำให้ท่านทำอย่างนู้นอย่างนี้ตามแต่ผมอยากจะชี้ว่าภายในปีงูใหญ่นี่มันมากมายจริงๆและมันน่ากลัวมากเพราะเรามีภัยจากรัฐบาลไทย เรามีภายจากต่างประเทศและมีภายจากธรรมชาติสามายใหญ่ๆนี้ในตำราไม่มีแต่ผมจะชี้ให้ท่านใดที่สนใจอยากเอาตัวรอดให้ได้รับความเสียหายน้อยที่สุดจากภายใหญ่ทั้งสามนี้ผมเปิดคอร์สเริ่มเรียนกันเดือนกุมภาพันธ์นะครับท่านใดสนใจก็แจ้งความประสงค์เข้ามาจะส่งรายละเลอียดไปให้ครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยเอา ภัยใกล้ตัวก็แล้วกันซึ่งผมเป็นห่วงสิ่งใดที่ผมว่ามันไม่ดีนอกจากผมไม่รับแล้วเนี่ยผมจะไปแนะนำคนอื่นไม่ให้รับด้วยวันนี้ก็พูดกันเรื่องไก่ขวดไม่ทุกปีหรอกครับแต่เกือบทุกปีผมจะได้ของขวัญเป็นไก่ขวดผู้คนผู้ใต้บรรชาเก่าก็มีเพื่อนร่วมง,งานเพื่อนร่วมรุ่นก็มีแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายก็มี เขาเห็นผมเนี่ยสูงอายุเขาก็คิดว่าไอไก่ขวดเนี่ยมันจะทําให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพดีซึ่งเขาถูกโกหกมาเขาก็ไม่รู้ดิก็ไปซื้อมาขวดละสาบาท50บาทบ้างแล้วแต่ยี่ห้อแล้วกล่องหนึ่งอะ่ะมันก็มี6ขวดบ้าง12ขวดบ้างท่านก็คิดดูก็แล้วกันกล่องหนึ่งราคากี่ร้อยบางทีก็เป็นพันถ้าจัดมาเป็นกระเพาะกระเช้ากระเช้า,ชานึงก็หลายพันมีทั้งบ้านนกขวด มีทั้งไก่ขวดมีทั้งเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆมากมายเนี่ยผมก็ได้มาทุกปีไม่ทุกปีขอประทานโทษได้มาเป็นบางปีซึ่งเมื่อเขาเอาไก่ขวดมาให้ผมเอาบ้านนกใส่ขวดมาให้ผมเนี่ยผมก็จะบอกเขาไปว่าขอบคุณที่มีความปรารถนาดีผมเข้าใจดีเขาเขาเป็นคนดีคิดถึงผมในแง่ดีแต่เขาไม่มีความรู้ เขาก็เอามาให้โดยหวังว่ามันจะเป็นคุณประโยชน์แต่ที่จริงมันเป็นโทษมันเป็นความเลวร้ายต่อร่างกายของผมและผู้สูงอายุที่มีความชาราตั้งแต่อายุ5้าสิบขึ้นไปมันไม่ควรจะกินในพวกนี้ก็ขอบคุณเขาไปเพราะเขามีน้ำใจนำมาให้แต่ก็บอกว่าปีหน้าไม่ต้องก็ได้นะก็เก่งใจมาเยี่ยมกันก็ดีใจแล้วแต่ผมจะบอกว่า เออเอามาผมไม่กินหรอกไอ้นี่มันเลวผมก็พูดไม่ได้เขาเขาตั้งใจมาแล้วทำยังไงล่ะครับผมก็ต้องรับเขาไปอนุโมทนาให้เขาไปแล้วก็เตือนคราว่าคราวหน้าไม่ต้องเอามานะครับเพราะว่าผมเป็นโรคที่มันไม่เหมาะกับพวกนี้ก็พูดเขาเพาเบาๆเท่านั้นเองครับพอได้มาแล้วผมทำยังไงละ่ะก็บอกว่าไอ้ไก่ขวดบ้านนกขวดเนี่ยมันเป็นของเลวมันเป็นโทษมันเป็นพิษภัยต่อร่างกายผมและคนอายุรุ่นราวเขาเดียวกับผม ผมไม่กินไม่กินแล้วแล้วเอาไปทําอะไรไปให้คนอื่นเหรอบ้าเนี่ยสิครับก็ผมไม่กินผมเห็นว่ามันเป็นของไม่ดีผมจะให้คนอื่นเขาได้ยังไงอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยผมไม่ทําแล้วผมยกงไม่ไปให้คนอื่นดกผมก็โยนทิ้งสิครับไอไก่ขวดเนี่ยเป็นกล่องกล่องสีเขียวๆอ่ะเนี่ยผมโยนแม่งใส่ถังขยะไปเลยเพราะนอกจากมันไม่มีค่ากับผมแล้วมันยังเป็นโทษกับผมด้วยแล้วผมจะไปให้คนอื่นเขาได้ยังไง เมื่อวันพุธเมื่อวานนี้ผ่านมาผมก็เล่าให้เพื่อนอาจารย์ฟังบอกผมทําอย่างนี้บอกโอ้ oh, อาจารย์ไม่เสียได้เหรอไม่เสียได้ครับมันจะกล่องละกี่ร้อยกี่พันกี่หมืน่นผมก็ไม่สนเมื่อมันเป็นโทษผมโยนทิ้งเลยผมก็ทิ้งไปเพราะผมไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีไปให้คนอื่นเขาทิ้งไปแต่ว่าขยะจะเก็บไปกินไม่กินนั้นมันเรื่องวิบากเขาแล้วผมโยนทิ้งถังขยะไปแล้วนี่นาดังนั้น่ผมก็เป็นห่วงเพราะว่าความคิด ที่ถูกกลอกมาเป็นเวลาเนิ่นนานผมเจอไอ้ไก่ขวดนี้มาตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยตั้งแต่จําความได้ผมก็เห็นไล่ไก่ขวดเนี่ยแล้วก็จะโฆษณาโกหกว่าแหมเอาไปให้คนสูงอายุนะลูกๆเอาไปให้พ่อแม่แสดงความกระตันอยู่มันหลอกลวงโฆษณาเนี่ยมันมันล้างสมองเท่น,นั้นเลยก็คิดว่าคนเข้าใจผิดจงมีคงมีเยอะผมก็เลยมาเตือนอันดับแรกเลยคุณค่ามันเป็นยังไงอาหารที่เรารับประทานเนี่ยครับ มันเราไม่ควรต้องกินอาหารเสริมเลยนะไม่ต้องกินอะไรทั้งสิน้นกินให้มันครบห้ามูเถอะแล้วก็ออกกําลังกายร่างกายมนุษย์เนี่ยเขาไม่สร้างมาให้กินอาหารเสริมเป็นเม็ดเม็ดบ้าบอคอแตกเขาสร้างมาให้กินอาหารธรรมดาแล้วก็กินเข้าไปให้มันหลากหลายมีผักบ้างมีเนื้อสัตว์บ้างมีกุ้งหอยปูปลาบ้างแปลเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปให้มันได้ครบแล้วก็ไม่จาเจซ้ำซากออกกําลังกายด้วยพอแล้ว คนสมัยโบราณทําไมเขาอายุเปร้อยร้อยปีเขาไม่มีอาหารเสริมสักอย่างก็เขาอยู่กับธรรมชาติไงครับอาหารเสริมมันไม่ใช่ธรรมชาติมันหลอกลวงพวกท่านพวกผมแต่พวกผมเนี่ยมันหลอกไม่ได้ครับผมรู้ทันแต่มันหลอกชาวบ้านคนอื่นได้เป็นจนํานวนมากก็ไปซื้อมาแล้วก็ราคาแพงแพงมากมายเสียเงินเสียทองบางทีขวดหนึ่งเนี่ยเป็นหลายๆพันก็มีเพราะถูกหลอกทางนั้นครับมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย และไก่ขวดไอ้บ้านนกขวดก็เหมือนกันครับถูกหลอกมาเมื่อดูคุณค่าทางอาหารเนี่ยดูสารอาหารของมันมีโปรตีนเท่าไหร่มีไขมันเท่าไหร่ปรากฏว่าคุณค่าของมันเนี่ยตำ่ำแสนตำ่ำไอ้ไก่ขวดหนึ่งขวดราคาประมาณ50บาทมีคุณค่าเท่ากับไข่ไก่ครึ่งฟองเท่านั้นเองและโทษของมันละ่ะโซเดียมครับโซเดียมก็คือเกลือนั่แหละครับ คนอายุมากท่านก็คงต้องทราบรอยู่แล้วว่าไม่ควรกินเกลือเดี๋ยวนี้แพทย์สมัยใหม่นักโภชนาการบอกไม่ต้องเติมเกลือเลยอาหารเป็นยังไงกินก็ไปอย่างนั้นมันมีโซเดียมอยู่ในอยู่ในอาหารแล้วโดยที่ไม่ต้องเติมเกลือเราไม่ควรจะต้องติดลดเค็มก็ออกมาเตือนเอาไว้อย่างนี้เมื่อเรากินโซเดียมเข้าไปมากๆไตก็ทำงานหนักซับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ เขาบอกว่าแชะจะจะซุปไก่สกัดคุณค่าแค่น้ำประปาอันนี้เขาก็เวอร์ไปที่จริงอ่ะคุณค่าเขางมานอ่ะก็เทียบเท่ากับไข่ไก่ครึ่งฟองครับจากการวิจัยของรองศาสตราจารย์ดรประภัยศรีสิริจักรวาลท่านกล่าวไว้ว่าจากการวิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการของซุปไก่สกัดโดยสถาบันโภชนาการอันนี้ขึ้นกับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เปรียบเทียบกับอาหารที่บริโภคเป็นประจำพบว่ามีปริมาณโปรโตีนเท่ากับโปรโตีนที่มีในไข่ไก่ครึ่งฟองเท่านั้นนี่เป็นข้อมูลค้นคว้าจากนักวิชาการที่เขาต้องการเตือนให้เห็นความจริงว่ามันเป็นอย่างไรนอกจากนี้ส่วนราชาการที่มีหน้าที่โดยตรงในการชี้นำ ข้อมูลทางอนามัยให้กับประชาชนนั่นก็คือกรมอนามัยท่านก็ได้กรุณาเตือนไว้ในเว็บไซต์ของท่านท่านกล่าวว่ากรมอนามัยเตือนคนป่วยเก้าเลี่ยงซุปไก่สกัดเหตุเสียงรับกดยูริกจากสารพิวรนผมเป็นเก้าผม ติดตามอาการโรคตายมานับ10ปีแล้วดังนั้นผมเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงผมจึงมีสิทธิ์มาพูดเรื่องนี้เก้าเนี่ยนะครับผมเกิดอาการปวดบริเวณนิ้วโป้งข้างซ้ายที่เทา้าตรงโคนนิ้วโป้งซ้ายเนี่ยหวัวแม่เท้านี่แหละทางด้านซ้ายปวดขึ้นมาบวมแดงเลยในปี2518 ตอนนั้นผมเรียนหมหาวิทยาลัยอยู่ปีสองปีสามผมก็ไปหาหมอเพราะว่าเตินไม่รู้จักโรคเกาต์ก็กินยาแก้ปวดเท่าไหร่ก็ไม่หายแล้วปวดถึงขนาดจะาละว่าเวอร์เลยคนที่ไม่เป็นไม่รู้ลมพัดมาโดนหัวแม่เท้ายังปวดเลยอะ่ะก็ต้องขย o b ยกไปหาหมอคุณหมอยุดข้างๆบ้านผมที่บริเวณเล็กท่านก็กรุณาให้ยามารับประทานกินยาแพ๊บเดียวครับ ครึ่งวันน่ะหายปวดเลยแต่มันไม่หายขาดต่อมาผมรับบริการในปี2อ2 1ผมก็มีหน้าที่ไปตามหน่วยทหารไปบรรยายเขาบ้างไปตรวจยาเสพติดบ้างการบรรยายบนบนอ่าห้องประชุมที่หน่วยทหารเเอาพลทหารเกณฑ์เนี่ยเข้ามาให้เขารู้ว่าโทษยาเสพติดมันเป็นยังไงเพื่อจะได้เขาตระหนักแล้วเขาจะได้ไม่ไปติดยาอันนี้เป็นสมมติฐานโบราณนะครับ บางครั้งเนี่ยผมปวดเกาเดินไม่ได้ผมต้องให้ลูกน้องเนี่ยแบกผมไปตั้งอยู่บนบล็อกสแสนตนก่อนที่ทหารจะเข้าแถวมาเพราะว่าผมไม่ต้องการเดินเขยกเขเยเกให้เขาเห็นผมจึงให้ลูกน้องยกผมไปตั้งไว้ผมก็ยืนเดทที่บล็อกส,สตเตนนี่แหละครับเป็นชั่วโมงแล้วเ็จแล้วพอทหารเข้าไปแล้วผมถึงจะให้ลูกน้องแบกผมเพราะผมเมินไม่ได้ครับแล้วผมมาเริ่มรักษาจริงๆอย่างจังเนะี่ยในปีส5 2 7รอยยี่สิบเจ็ด เอที่เริ่มรักษาจริงจังก็ผมไปจีบพยาบาลที่ศิริราชท่านก็ทราบดีว่าโรคนี้นะมันร้ายแรงนะท่านทราบไหมครับนอสตาดามุสอะดนอสตาดามุสอะนอสตาดามุสที่เป็นโหนที่เขาบันทึกประวัติศาสตร์โลกเนี่ยว่าตายแม่นตายแม่นเนี่ยนอสตาดามุสตายเพราะโรคเกานะครับเพราะตอนนั้นมันไม่มียารักษาเขาเป็นเกาตายอะ่ะคิดดูก็แล้วกันและไอการเกิดอาการเกาเนี่ย ก็มันก็จากร่างกายเราผิดปกตินั่นแหละแต่ไอสารที่มันเป็นของแสลงเนี่ยก็คือสารที่เรียกว่าพิวรินซึ่งมันอยู่ในสัตว์เปกอยู่ในไก่อยู่ในนกไอเมื่อกินไอพวกนี้เข้าไปแล้วเนี่ยก็เกิดอาการและที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดหอยนางรมครับผมพิสูจน์มาด้วยตนเองแล้วครั้งหนึ่งผมไปรายการที่สุราษฎร์ธานีก็แดนหอยใหญ่ใช่ไหมที่เขาโฆษณากันน่ะ ผมก็เอาหอยนงางรมมากินดีไปถึงสุราษฎร์ไม่กินได้ยังไงกินยังไม่ทันอิ่มมื้อค่ำเลยนะครับเดินไม่ได้เลยขอประทานโทษใช้คำว่าตีนบวมขึ้นมาทันตาเห็นเลยครับแดงเลยแล้วก็อักเสบโอ้โหอะไรของมันทำไมมันสักสีขนาดนี้กินก็ไปไม่ถึงชั่วโมงอ,อาหารค่ำยังไม่เลิกกินเลยยังกินอยู่เลยกินไปคุยไปอะ่ะเดินไม่ได้เลยอะ่ะนี่แหละครับ เาพิวรีนซึ่งมันเข้ากับร่างกายเรามันไม่สมบูรณ์ด้วยเราเอาไอ้ไอสารพิวรีนนี้ไปใช้ไม่ไม่สมบูรณ์ด้วยมันก็ไปเกาะอ,อยู่ข้อมันก็อักเสบขึ้นมาแล้วก็จากการวิจัยยุคใหม่นี่ก็พะว่าไอ้พิวรีนเนี่ย này, มันไปตกตะกอนในไตก็จะก่อให้เกิดนิ่วในไตขึ้นมาและที่สําคัญก็คือเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าไอ้ไก่ขวดเนี่ยมันมีโซเดียมเยอะไตในี่เกลียดเกลือไตไม่ต้องการเกลือเพราะว่า เวลาไตเจอเกลือไตจะทำงานหนะักเรากินไอไก่ขวดเข้าไปก็เท่ากับไปซ้ําเติมไตเข้าไปเหลามากขึ้นมากขึ้นด้วยข้อมูลนี้ผมได้มาจากเว็บไซต์ของชมรมโรคไตท่านบอกว่าสําหรับบางท่านที่มีปัญหาเรื่องไตเสื่อมไม่แนะนํารับประทานโดยเฉพาะอย่างยิ่งระยะ 3B 4 5และผู้ที่มีค่า BUN สูงเกิน20ต้องควบคุมปริมาณโปรตีนและเพื่อไม่กรดยูริกสะสมเพราะฉะนั้นให้ผู้ป่วยโรคไตไม่แนะนำรับประทานซุปไก่สกัดโรคไตมันแรงขนาดไหนผมเชื่อว่าท่านรู้จักดรวิชนุเครืองามก็ทราบใช่ไหมครับดรวิชนุเนี่ยฟอกไตทุกวันวันละสิชั่วโมงคุณภาพชีวิตไม่ต้องพูดถึง ต่ำสุดแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่เอาละถ้ามีชีวิตอยู่แนละ้วสร้างบุญบารมีสะสมวิทยาทานก็ยังดีแต่ถ้ามีชีวิตอยู่ยังไปช่วยเหลือไอ้ก,กังฉินทักกี้ท่านก็ไอไวจีนเลยครับท่านก็คิดดานแล้วกันว่าจะทํำยังไงถ้าท่านเป็นเหมือนกับดรวิศนุจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขคนไทยเป็นโรคไตตายร้อยแคนต่อวัน และไทยติดหนึ่งในห้าประเทศที่เป็นโรคไตสูงสุดมีผู้ตัวป่วยไตยเรื้อรัง11ล้าน6แสนคนผมนำข้อมูลในวันที่9มีนาคม2566ซึ่งเป็นวันไตโลกเขามาชี้ให้ดูว่าผู้ป่วยไตยของไทยนั้นนะ่ะมีมาก มีมากมายขนาดไหนและเป็นโรคเรื้อรังใช้เงินทองค่ารักษามากมายทีเดียวคุณภาพชีวิตก็ต่ำด้วยและโรคไตซึ่งมันแบ่งออกเป็นระยะต่างๆ5ระยะผู้ป่วยโรคไตที่อยู่ในระยะที่3มีสูงสุดถึงประมาณ3.4ล้าน4แสนคนถ้าผมเนี่ยผมอยู่ในระยะที่2แล้วซึ่งก็เลยว่าต้องสังวรเอาไว้เป็นอย่างยิ่งแล้ว ไม่ใช่เฉพาะไอ้ไก่ขวดหรือว่าบ้านนกขวดเท่านั้นที่ทำให้คนสูงอายุป่วยเปย็นโรคไตโรคไตนี่มันเป็นได้ทุกอายุนะครับไม่ใช่เฉพาะคนชราและยิ่งถ้าถูกซ้ำเติมโดยการดื่มไก่ขวดซึ่งไม่มีมูลค่าหรือสารอาหารคุ้มค่าเงินทองเลยมีแต่สารพิษมากมายที่เป็นอันตรายต่อร่างกายท่านยังคิดจะเอา ยาพิษนี้ไปให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือคนที่ท่านรักอีกหรือไม่ก็อยู่ที่ความตะหนักและสติปัญญาของแต่ละท่านครับผมพลเดลด์อรุชาติบุญนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ